สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ อังคารที่ 15 กันยายน 2563 ครับ วันนี้ผมมาเดินเที่ยวที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มาที่ร้าน Apple Store กรุงเทพนะครับ นี่ฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่เป็น ครั้งแรกที่ผมมาเลยนะครับ เนี่ยฮะ นี่ก็คือบริเวณด้านลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ทางด้านนู้นก็คือประตูน้ำมาเห็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็น แลนด์มาร์คหนึ่งที่ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงอยากจะมานะครับ เหมือนอารมณ์ถ้าเกิดเราไปที่นิวยอร์ก ที่ Fifth Avenue เนี่ย เราก็จะต้องไปถ่ายรูปนะฮะ นี่ผมมาครั้งแรกครับ ต้องทำยังไง
คุณก็ต้องไปจัดงานไหมผมก่อนคุณก็มารอไงไม่เกี่ยว
Apple Store ผมปล่อยไก่ฮะ ผมปล่อยไก่จะเดินเข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องเข้าจากตรงนู้น ต้องเข้าจากตรงนู้นครับ พนักงาน Apple ที่นี่แต่งตัวอย่างกับ นักท่องเที่ยวเลย เหลือ 10% ได้ครับ นี่ฮะ ต้องสแกนครับ อ่ะ แล้วไงคะ
โอเคค่ะสักครู่นะ
แค่นี้เองใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยว
เข้ามาแล้วครับ ต้องสวมแมสตลอดเวลา นี่ฮะเดินเข้า พี่นึกว่าน้องเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย
สวัสดีครับผมเชิญได้เลยครับผมเดี๋ยวดูแลต่อนะครับพี่
นี่ครับ พี่อยากได้ Mac book air สักเครื่องหนึ่ง
Mac book air ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูได้ อาจจะลองเดินบริเวณชั้นหนึ่งก่อนไหม
เหมือนกับใครไป
มีลิฟต์เดี๋ยวดูไม่มีลิฟต์
เอาเหรอ
มีลิฟต์
เหมือนกับใครไป Apple ที่นิวยอร์กต้องไป Fifth Avenue อะไรเงี้ย
ถูกอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
อารมณ์งั้นเลยนะ ก็เหมือนกับคนมาถ่ายรูปเลยเนาะ
ส่วนใหญ่มาถ่ายรูปเยอะครับพี่
ตอนแรกอ่ะพี่เข้าใจว่า น้องที่ใส่ชุดน้ำเงินเหมือนน้องเป็นนักท่องเที่ยวเพราะเขาใส่ขาสั้น
ที่นี่แต่งอะไรก็ได้
เหรอ
ได้หมดได้หมด
อ่ะทัวร์หน่อยอันนี้เป็นอะไรด้านนี้เป็นอะไร
พวกนี้จะเป็น accessory อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับเป็น
accessory
window เราเรียกเป็น window เราตั้งไว้เป็นเหมือนกับเป็นหน้าต่างหลายๆหลายๆหน้าต่างให้เรามาดูกัน
อ่ะฮะ ครับ
ครับว่ามีแบบอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างที่เหมาะกับอุปกรณ์เราอะไรอย่างนี้
อือฮึ
ใช่
บีดยังมีไหมลำโพงบีด
Beats มีครับมีตอนนั้นเป็น demo เพิ่งให้ลองฟังเพิ่งให้ลองฟังวันนี้วันแรกนะ
เหรอ
ช่วงนี้ก่อนหน้านี้โควิดลองไม่ได้นะ
ต้องไร้สาย
มีของ Apple เนี่ยเป็นหูฟัง90
ไอ้นี่ก็โหดไป
เรียบร้อยแล้ว
มีอะไรแนะนำพี่บ้างล่ะเอาพี่ดีกว่า
ปกติไม่ใช้ทำอะไร เอาแม็กของพี่เดิมพี่ใช้หลัก
พี่เหรอ
คือผมจะได้
เอา ไว้ไลฟ์อะไรนิดหน่อย
จับถูกว่าแบบ
ได้ชื่อโจ๊กอ่ะ
ซื้ออ่ะ
ด้านบนของ ร้าน Mac Apple Store นะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็สามารถจะมอง เห็นวิวอย่างนี้ได้ด้านนอก นี่
ตบ
อุ้ยของเขาด้วย
เดี๋ยวกูตบ อ๋องั้นคนเดียวงั้นคนเดียว
นี่ unbox เครื่อง Mac book air นะครับ สีทองใช่ไหม สีทองอ่ะเปิดครับ โอ้โห สีสันสวยงาม เปิดขึ้นมา นี่ก็เหมือนกับของขวัญวันเกิดเลยนะครับ พรุ่งนี้ ครบรอบ 48 ปี กันเลยลูก นี่ครับ โอ้โห สีสัน นี่มันเป็นเขาเรียกอะไร Type C เหรอ แล้วเสียบยังไงลูก
ด้านนี้ได้เลย
เสียบดิ แล้วตัวปลั๊กมันอยู่ไหนครับ แล้วเวลาพี่เสียบไปสอนหนังสือพี่เสียบตัวไหนอะ
เสียบ
ที่จะออกอะจอ
ถ้าต่อต้องมีอะแดปเตอร์
ต้องซื้อเท่าไหร่
อะแดปเตอร์จะมีหลายราคาอยู่ที่มัน 2,000 กว่า 3,000 กว่า
พี่เสียบไหม